ถัดไปในเรื่องของการยกระดับประสิทธิภาพกองทุนพัฒนา SME นะครับ SME ถือว่าเป็น พลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะฮะ
ครับ
แล้วก็ขับเคลื่อนธุรกิจลักษณะต่างๆ ตั้งแต่ฐานรากเลยนะฮะจนถึงไปเชื่อมต่อธุรกิจระดับ โลกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งล่าสุดครับทางครม.ก็มีมติเห็นชอบการขอจัดตั้งกองทุนพัฒนาวิสาหกิจ ตามร่างพรบกองทุนพัฒนาวิสาหกิจนะครับการจัดตั้งตรงนี้ครับถือว่าจะเป็นการยกระดับในเรื่องของกองทุนนะครับพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐเดิมเนี่ยที่เคยทำมาแล้วนะฮะคือเป็นการเสริมให้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับโดยจะได้การส่งเสริมสนับสนุนให้ความช่วยเหลือด้านเงินทุน แล้วก็เพิ่มช่องทางการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้กับวิสาหกิจที่มีศักยภาพ มุ่งเน้น คือเป็นการกู้ยืมนะครับ เพื่อที่จะเสริมสภาพคล่องให้กับวิสาหกิจนั้นๆนะครับแล้วก็เป็น จะเน้นให้เป็นนิติบุคคลนะแล้วก็ไม่เอาที่เป็นคนต่างด้าว
ครับ
คือจะเน้นคืองานที่มาจากคนไทยจริงๆ เป็นวิสาหกิจที่เกิดจากคนไทยจริงๆ
ครับ อืม
ขับเคลื่อนโดยคนไทย
ครับ
นะครับ แล้วทีนี้ครับ การจัดทำ กองทุนพัฒนาวิสาหกิจเนี่ยกองทุนตรงนี้จะเป็นกองทุนที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับแทนกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐเดิม แต่จะมีกลไกแก้ไขข้อขัดข้องที่กองทุนเดิมมีเนี่ยคือเคลียร์ให้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการเพิ่มพัฒนา แล้วก็นวัตกรรมของผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมที่เป็นนิติบุคคลนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะไปสอดคล้องในเรื่องของอุตสาหกรรมเป้าหมาย10 อุตสาหกรรม คือเป็น S curve อะไรพวกนี้ด้วย
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงที่ดีนะครับ เป็นโอกาสนะครับ ใครที่อยากจะ ทำวิสาหกิจ แบบนี้เป็น SME เนี่ยขนาดย่อมนะฮะแล้วยังไม่มีเงินทุนเนี่ยลองเอาเรื่องตรงนี้
ครับ อืม
ไปเสนอกองทุนได้
ครับ
แต่อันนี้คือเป็นมติก่อนนะ ต้องรออีกนิดนึง
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าครม.เห็นชอบเป็นร่างมาก่อน
ครับ ก็รอขั้นตอนตามกฎหมายก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็คงจะกระจายไปสู่พี่น้อง SME ในจังหวัดต่างๆ
ครับ ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
ซึ่งอย่างที่บอกครับอุตสาหกรรม S-Curve เนี่ยคือ10 อุตสาหกรรม12 อุตสาหกรรมเป้าหมาย
ครับ
ทั้งอุตสาหกรรมเดิมและอุตสาหกรรมใหม่ที่มีการต่อยอด
อือฮึ ฮะ
ซึ่งจะช่วยสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
ต่อยอดเติบโตไปอีกเยอะแยะมากมายซึ่งเชื่อมโยงกับ
อืม
EEC นะครับโครงการพัฒนาพื้นที่พิเศษนะครับก็
ครับ
SME เนี่ยคือเป็น มีความเชื่อมต่อกับอุตสาหกรรมใหญ่
ครับ
เพราะบางทีอุตสาหกรรมใหญ่เนี่ยรับงานผลิตโน่นนี่นั่นมาเนี่ยเขาก็มาจ้าง
ใช่
SME นะในการเป็นลูกข่ายในการส่งต่อนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆก็มันจะเชื่อมโยงกัน
อือฮึ อืม ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับพี่น้อง
ครับ
SME นะครับก็จะมีกองทุน
อือฮึ
เอาไว้ใช้กู้ยืมคือบางคนเก่งบางคนพร้อม
ใช่แต่ขาดโอกาสเนี่ย
แต่ขาดโอกาสถ้าได้โอกาสเนี่ย
โอกาสเงินทุนเนี่ยสำคัญ
นิดเดียวเนี่ยโอ้โหติดปีกเลย
อืมใช่
นะครับยังไงก็เดี๋ยวยังไงเร็วๆนี้ก็น่าจะไปสู่ภาคปฏิบัติในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ
ครับ อ่า